เพิ่งอบครัวซองมาจะกิน ซื้อมาจากร้านน้องแนนพี่แบงค์ร้าน Monkey Tree อร่อยมาก ก็เลยซื้อกลับบ้าน อันนี้จะเป็น plain ธรรมดา อันนี้มีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน เนี่ยเห็นไหมแหวกไม่ได้ แต่อบมาสักกรอบๆเลยชอบกินกรอบๆ เอาไปอบให้กรอบ อร่อยมาก ชอบ ร้าน Monkey Three อยู่แถวๆอุปการ ติดกับตลาดแม่สบายทองอร่อยอ่ะชอบ ก่อนอบเดี๋ยวกินเนี่ย มันมีความเซ็ตตัว แบบ เกือบกรอบอ่ะยังแบบปกติที่อื่นจะนิ่มไปแล้วอันนี้ยังแบบ เหมือนมาเซ็ตตัวแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบกรอบอาจจะไม่ love แต่เนี้ยฉันชอบกรอบฉันไปอบเพิ่ม ดี อ่ะเดี๋ยวลองนี้แล้วก็ Monkey Three จะมีเครปกล้วยของร้านสายลมบางปูค่ะที่ดังๆแล้วก็เครปกล้วยหอมด้วยส่วนอันนี้ก็เป็นครัวซองเหมือนกันแต่ว่ามันไม่คล้ายครัวซองรถไฟเนาะแต่ว่าไม่รู้นี้เรียกว่าไง แป้งครัวซองอร่อยมากนี่ก็เลยชอบ มีช็อกโกแลตข้างบน ก็จะได้ texture แบบ ช็อกโกแลตด้วยอะไรเงี้ยบางคนชอบกินช็อกโกแลตอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยอ่ะชอบเป็นคนชอบกินแป้ง สไตล์เงี้ย คือต้องดีมาก ขนมก็ดีทุกอย่างที่ร้าน ผมปลิวตัวว่ามากชีวิตเพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์ และร้อน อร่อยอ่ะ ดีอ่ะ พอดีกำลังจะอบกินก็เลยมาอัด เผื่อใครมีโอกาสไป จะได้สั่งกิน ไปละ เดี๋ยวต่อไปมาอ่านให้ดูปุกกิบ บ๊ายบายจุ๊บ